คำเตือนช่องนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมน้องภูมิพาโชคขอขอบคุณที่กดติดตามจะไม่ได้พลาดคลิปต่อต่อไปและรับชมจนจบคลิปขอให้ เอฟ ซี รวยๆเฮงๆปังๆ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านเด้อค่ะ มาพบกับช่องน้องภูมิพาโชคคือเก่าเด้อค่ะ มื้อนี้ก็ได้อยู่ที่หน้าของเซียนนวลเลขหลักเนาะค่ะกะได้ตามต่องวดของวันที่ สิบเจ็ดธันวาสิบเจ็ด มกราเนาะค่ะ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะกะได้มาอยู่ที่หน้าของเพิ่นมาถามตัวเลขเซียนนวลเลขหลักเนาะค่ะตามต่องวดของวันที่ สิบเจ็ดเนาะค่ะกะว่าเพิ่นจะได้ตัวใดบ่ก็ได้มาแวะแวะมาถามเพิ่นค่ะกะ ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะด้วยค่ะ เพื่อเป็นการบ่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ แอดก็จะนำเสนอตัวเลขทั้งช่องน้องภูมิพาโชคให้อัปเดตให้ เอฟ ซี ได้รับชม ต่อๆกันไปคือเก่าค่ะ แต่ของแต่ละงวดเนาะค่ะกะ ตอนนี้อยู่ที่หน้าของเพิ่นแล้วค่ะ เพิ่นกะ ได้เฮ็ดเลขออกมาแล้วเนาะค่ะกะว่าฟันดีพร้อมค่ะกะมาตามต่อค่ะ กะ มาชมกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็ได้อยู่กับเพิ่นแล้วค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดงามหน้าปังพร้อมค่ะปลูกข้าวโพดพร้อมงามๆค่ะ ลองเฮ็ดเบิ่งก่อนย่านน้ำบ่พอว่าซั่น ค่ะก็รอก็รอเพิ่นว่างก่อน ตอนนี้ก็ได้อยู่กับเพิ่นแล้วเนาะค่ะ
โอ้ ยเฮ็ดหยังนั่นภูมิยอม
เก็บผ้าอยู่ค่ะได้อยู่กับเซียนนวลแล้วเนาะค่ะก็มาถามจากปากเพิ่นเลยเนาะค่ะว่าเพิ่นได้เลขตองวดไปเนาะค่ะ ว่าเพิ่นจะฝันดีบ่ค่ะ สวัสดีค่ะแม่นวล
สวัสดีค่ะ
ค่ะกะบ่ได้มาโดนเนาะ ก็มาตามตองวดของวันที่สิบเจ็ดแม่ได้เฮ็ดเลขได้แล้วแม่นบ่
จ้า
ฝันดีบ่บัดนี้หลังจากที่เฮ็ดเลขแล้ว
ฝันดีตัวฝันดีมาตลอด
ฝันว่าจังไดแม่
ฝันว่ามีคนเอาของมาให้แหล้วเนาะ
ค่ะ
เอา เอาหยังหรอเอาปลาบ่ปลาปลาค่อตัวบักใหญ่
ค่ะ
อันช่วงนี้ฝันดีตลอดบ่อืม
ค่ะ ฝันว่าได้สิ่งได้ของในส่วนมากสิถือแม่นบ่
ถือเลข ถือตัว
เลขเขาดิเนาะ
เลขเขาดินี่คันเฮ็ดจั่งซี้นะเลขเขาโลดน่ะ
ค่ะ ค่ะในส่วนของตัวเลขแม่เห็นเลขหลักออกมาได้แล้วแม่ก็มาฝันดีเลยฝันว่าได้ปลาได้ของติ
ฝันดี เออ
ฝันดีคู่มือเนาะ
ฝันได้ปลาได้ของมีคนเอาของมาให้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ฝันเห็นน้ำเห็นในมันก็ต้องมีหนึ่งล่ะนี่นี่เลขนี่
ค่ะ ในส่วนของตัวเลขที่แม่เฮ็ดออกมาน่ะติ
ฝันว่าได้หน่อไม้มื้อนั้น อือ
ฝันดีคัก
ฝันดีตลอด
ค่ะ ในส่วนของเอ่อเลขหลักแม่ก็ได้เฮ็ดออกมาแล้วเนาะ
เฮ็ดออกมาแล้วนี่ล่ะ
กับความฝันติ
นี่ล่ะ นี่ล่ะมันมีจั่งซี้ล่ะ
ไหนค่ะลองโชว์เอฟ ซี เบิ่งหน่อยค่ะ
นี่ล่ะ
นี่ค่ะ ในวันที่สิบเจ็ดเนาะค่ะสิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะเซียนนวลเลขหลักวสันเพิ่นให้มาที่ศูนย์หกหนึ่งเจ็ดแล้วก็สองแปดค่ะ เอาหนึ่งเจ็ดคือตรงกันกับข้อมูล
เอา
เซียนมูลบ่มักมักฝันคือกันบ่
ก็ฝันคือกันติ มักฝันคือกัน
ใจตรงกันติ
จ้า
กะ ลองใช้วินิจวิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะสำหรับตัวเลขก็เป็นแนวทางเนาะค่ะกะมีเขามีหลุดค่ะแต่ว่ากะเขามาหลายงวดอยู่ค่ะตัวเลขก็บ่หลายตัวน่าลุ้นอยู่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะแม่ก็
ซื้อขึ้นซื้อลงไว้ตัว
ค่ะ เป็นเลขหลักนำแม่นบ่นี่ค่ะแม่
เป็นเลขหลักมาก
ค่ะเลขหลักแม่เขามั่งเขาบ่บู๊เสียดายเนาะ
หนึ่งน่ะทั้งล่างทั้งบนเนาะ เข่าตัว
ค่ะ
ทั้งล่างทั้งบนน่ะขึ้นแต้มหนึ่ง
ค่ะ
บอกเก้าหาไปออกเก้าหก
ค่ะ
บอกแปดสี่ไปออกแปดหาเนาะ
ค่ะช่วงนี้งานหลายก็เลยบ่ได้มาหาแม่ก็เลยมาตามต่อ
นั่นละ
เอฟ ซี เนาะค่ะ
แม่ก็ยากคือกัน
ก็เลยมาตามต่อ เอฟ ซี เนาะค่ะ
จ้า
ยากหลายอย่างเนาะค่ะช่วงนี้กะ
ปีใหม่ของก็แล้ว
ค่ะ กะ ตางวดวันที่สิบเจ็ด
แม่นวลก็ได้ไปอยู่ย่ามอยู่เป็นอยู่ยังอจอ
ค่ะ ค่ะ
ก็ยากสิตัว
โอ้หลาย ยากจังว่าบ่ได้มาหาล่ะ
ละ
กะ ลองใช้วินิจเนาะ
งวดนี้ร่องเบิ่งลูกฟันธงเบิ่งวานสิเข้าบ่เข้ายุ่นละ
ค่ะ ค่ะ ก็จะตามต่อให้คือเก่าเนาะ
ฝันดีอยู่เนาะ
ฟันดีอยู่ติ
ฝันดีตัว
ค่ะ
นอนหน้า
ในส่วนของตัวเลขเซียนนวลเลขหลักนะคะก็จะมี ศูนย์หกหนึ่งเจ็ดแล้วก็สองแปดนะคะก็ลองเบิ่งเนาะค่ะ
วันนี้มีสามตัวหนึงเนาะ
ค่ะสำหรับตัวเลขก็งามอยู่เนาะแม่
ค่ะ
เข้าน่าจะเข้าอยู่ละ
อันที่มากๆน่ะก็คือสิบเจ็ดนั่นล่ะ
เดี๋ยวจะตามโค้งสุดท้ายคือเก่าล่ะค่ะ
ค่ะ นั่นล่ะ
มักนี่คือสิบเจ็ดแม่นบ่ค่ะ
สิบเจ็ด
ในส่วนของตัวแม่ตัวส่วนตัวเนาะ
เพื่อนโตมักสิบเจ็ด
ส่วนตัวชอบสิบเจ็ดติ ค่ะ
หรือหามันดีไปขึ้นอีกเขาสิเป็นสองเจ็ดหรือศูนย์เจ็ด
ค่ะ
ลดลงมาแต้มหนึ่งนะความหมาย
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์หกก็เฮ้ยสิออกสิบหกมันสิออกสองหกก็ไม่รู้ว่าหัน
ก็ลองเบิ่ง ค่ะ ค่ะ ค่ะลองเบิ่งเนาะค่ะ เอฟ ซีก็ได้ฟังจากปากแม่นวลแล้วค่ะเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันดีฝันว่าได้สิ่งได้ของก็บ่แน่ดอก
ค่ะ
เลขก็เป็นความฝันเนาะก็
ความฝัน
เอาแน่นอนบ่ได้ดอกแต่ว่าก็
แม่นอยู่ได้หรอความฝันหนึ่งอะก็ได้
ก็เข้าอยู่ แล้วแต่บุคคล แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเพราะว่า
นั่นละ นั่นแหละ
บางคนก็ฝันแล้วแม่นแม่นคักบางคนก็ฝันก็เป็นแค่ความฝันนะคะฝันเวลาใดเท่านั้นล่ะ
เห็นว่าฝันบางนึงหันน่ะเก้าหานะมันเป็นเป็นเก้าหกเห็นบ่
ฝันบางคนนี่ฝันฝันเอียงก็ตีเป็นเลขก็ถูกเนาะค่ะก็ลองใช้
นั่นแหละ
ดุลพินิจเจ้าของเบิ่งเนาะค่ะมักในตัวเลขก็ค่อยจัดเนาะค่ะผัดก็ผ่านเนาะค่ะสำหรับตัวเลขก็เป็นแนวทางเนาะค่ะก็
อันที่อันเนี้ยก็
ขอให้เลขแม่เขาฮะ
อ๋อ
วันที่ใดค่ะ
อันอิหยังก่อเลขอิหยังก่ออัน วันคู่นะมันบ่ออกได้สิบหกนะ
ค่ะ ค่ะ
มันต้องออกศูนย์หก
จ้า ในจนโตแม่มักสิบหกบ่สิบเจ็ดสิบเจ็ด
ศูนย์หก สิบเจ็ดกับศูนย์หก
ศูนย์หก โอ้ ค่ะ
มันลงแต้มหนึ่งขึ้นแต้มหนึ่งก็ว่าไป
ค่ะ จะลองเบิ่งเนาะค่ะ
นั่นละ
ค่ะ
ซื้อขึ้นซื้อลงไว้ตัว
สำหรับมื้อนี้ก็บ่กวนแม่แล้วค่ะกะ
ค่ะ
พ้อกันในคลิปต่อๆไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ของตัวเลขเซียนนวลเลขหลักเนาะค่ะในส่วนของตัวเลขเซียนนวลเลขหลักวันที่สิบเจ็ดมกราเนาะค่ะกะวันที่สิบหกเลขก็บ่ออกนะคะเป็นวันคู่เนาะค่ะกะมาออกสิบเจ็ดมกราสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะกะในส่วนของเซียนนวลเลขหลักเพิ่นให้มาที่ศูนย์หก หนึ่งเจ็ดแล้วก็สองแปดเพิ่นมักศูนย์หกกับหนึ่งเจ็ดนะคะตัวเน้นเพิ่นเพิ่นว่าหนึ่งเจ็ดอาจจะเป็นศูนย์เจ็ดก็ได้ก็ลองใช้วินิจวิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะสำหรับตัวเลขก็เป็นแนวทางเนาะค่ะก็ขอ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เขามารับชมในช่องน้องภูมิพาโชคอะขอให้มีโชคมีชัยนำกันเนาะค่ะเฮงๆรวยๆปังๆใส่ ต้อนรับปีใหม่นะคะเพราะซ้อซอนี่ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะค่ะ ในส่วนของตัวเลขเซียนนวลเลขหลักเนาะค่ะก็ถือว่า เลขบ่หลายตัวนารุ่นอยู่ค่ะนารุ่นอยู่ค่ะ เอฟ ซี นารุ่นอยู่ เพราะว่าเลขแค่สามหางกะ ลองเบิ่งเนาะค่ะมักในตัวเลขก็ค่อยจัดเนาะค่ะพัดก็ผ่านเนาะค่ะ สำหรับตัวเลขก็มาตามต่อให้ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะพ้อกันในคลิปต่อๆไปค่ะสวัสดีค่ะ